สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาถึงกับ part ที่ 6 กับเกม Force of Nature 2 Ghost Keeper แล้วนะครับ หลังจาก part ก่อนเราก็ได้แนะนำ map Paradise Island ไปนะครับสำหรับ part นี้เราก็จะมาดูกันว่า map ใหม่มันจะเป็นแบบไหนกันนะครับ ซึ่งพอเราผ่าน Paradise Island เราก็จะได้เศษชิ้นส่วนของหินแห่งธรรมชาติอีกชิ้นหนึ่งมา พอเราไปใส่ที่แท่นบูชา มันก็จะปลดล็อกประตูใหม่ให้เราเข้าไป ซึ่งพอเราเข้ามาแล้วเราก็จะพบว่ามันเป็น map swamp นะครับ หรือ map บึงนั่นเอง ซึ่งถ้าเราสังเกตที่แผนที่นะครับ จะมีสัญลักษณ์อะไรเอ่ยอยู่ 5 จุดนะครับ จุดพวกนี้จะเป็นทางเข้าถ้ำโดยแต่ละจุดเนี่ยเราต้องใช้ไดนาไมต์ในการระเบิดเพื่อเปิดทางเข้าถ้ำนะครับ แต่มันจะมีแค่จุดเดียวที่จะพาเราไปถูกทาง ส่วนของที่เราจะหาได้จากแบบนี้ในช่วงต้นก็จะมีเห็ดป่าสีน้ำตาลนะครับ อันนี้เอาไว้ครับพวกอาหาร ถัดไปก็จะเป็นเห็ดเน่านะสีฟ้าๆเขียวๆมันก็ไม่แน่ใจนะอันนี้เอาไว้คราฟพวกยาต่างๆส่วนอีกอันก็จะเป็นต้นอ้อยนะครับ ก็เอาไว้คราฟน้ำตาลเอาไปทำปุ๋ยก็ได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวอีกหน่อยจะปลดล็อกได้ แนะนำให้ปลูกไว้เยอะๆนะครับ ส่วนถัดไปก็จะเป็นน้ำนะครับ ที่นี่ตักได้ในบึงนะครับ แต่จะมีปัญหาตรงเวลาเราเหยียบน้ำในบึงเนี่ย มันก็จะมีพวกควันพิษขึ้นมาทำให้พลังชีวิตเราลดนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราตักเราก็จะต้องแบบตักแล้วก็เดินตักแล้วก็เดินอยู่เรื่อยๆนะครับ ส่วนถัดไปก็จะเป็นพื้นดินนะครับ ที่อยู่ข้างๆบึง ซึ่งมันก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มๆนะครับ อย่างนี้เราก็สามารถขุดขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งมันจะเป็นดินปนเปื้อน อันนี้ก็เอาไว้ทำปุ๋ยนะครับ เป็นสูตรเดียวกับที่เราใช้อ้อยเอาไปทำนะครับ ต่อไป monster นะครับ monster ที่นี่ก็จะมีงูนะครับ ที่จะ drop เขี้ยวพิษนะครับ เอาไว้ craft พวกยาแก้พิษนะครับ หรือชุดกันพิษ แล้วก็มนุษย์กิ้งก่าก็จะ drop หนังหยาบนะครับ เอาไปทำชุดใหม่ๆนะครับ ถัดไปก็กบพิษนะครับ หรือกระปะก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ซึ่งมอนพวกเนี้ยมันก็จะ drop ruby กับ amber หรือทับทิมกับอัมพันธ์นั่นเองนะครับ ซึ่ง ruby เนี่ยเราสามารถเอาไป craft ยาเพิ่มพลังชีวิตได้ ส่วน amber เราสามารถเอาไป craft ยาเพิ่ม stamina ได้นะครับ เมื่อเราเก็บของได้ประมาณหนึ่งแล้วนะครับ เราก็สามารถกลับบ้านมาเพื่ออัพเทคโนโลยีได้นะครับ โดยส่วนของเห็ดเราก็จะปลดล็อก สร้อยคอใหม่นะครับ กันพิษ 30 แล้วก็อาหารนะครับ เพิ่มพวก stamina เพิ่มพลังชีวิต เพิ่ม stamina อะไรพวกนี้ได้นะครับ ซึ่งตัวที่ผมแนะนำเลยก็คือตัวนี้เพิ่มพลังชีวิต 85 เลยนะครับ วิธีการ craft ก็ไม่ยากมาก ส่วนชาตัวนี้ก็จะเพิ่มพลังป้องกันพิษ 15 นะครับ เป็นเวลา 2 นาที ถัดมาก็เป็นส่วนของชุดเกราะนะครับ เราก็จะอัปเกรดได้เหมือนกัน ซึ่งชุดเกราะชุดใหม่เนี่ยพลังป้องกันสูงมาก แนะนำให้เรารีบ craft มาใช้เลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นส่วนของการใช้พิษนะครับสำหรับชุดเกราะที่เราเห็นตรงนี้เราจะยัง craft ไม่ได้นะครับเราต้องเรียนรู้เทคโนโลยีเกี่ยวกับการใช้หยกแล้วก็ Alchemy Level 2 ก่อนถึงจะ craft ชุดได้นะครับซึ่งตรงนี้เราจะ craft ได้เลยก็มีแค่ลูกดอกยาพิษนะครับกับยาพิษเท่านั้น ถัดมานะครับหลังจากเราเรียนรู้เทคโนโลยีเกี่ยวกับการใช้เห็ดแล้วเทคโนโลยีนี้ก็จะปลดล็อกออกมานะครับโดยเราจะต้องไปตักน้ำในหนองน้ำกับขุดดินที่ผมได้แนะนำไปก่อนหน้านี้มาเพื่ออัปเกรดเทคโนโลยีนี้นะครับ เมื่อเราเรียนรู้แล้วเราก็จะปลดล็อกปุ๋ยใหม่นะครับที่ใส่ปุ๋ยอันใหม่ ซึ่งมันจะเพิ่มระยะของการใส่ปุ๋ยให้ไกลขึ้นจาก 10 ช่องเป็น 14 ช่องนะครับและถัดไปก็จะเป็น greenhouse ซึ่งจะทำให้เราปลูกพวกเห็ดอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะครับแต่เราก็จะสร้างได้แค่ในบ้านเท่านั้น โดยผมจะแนะนำให้รีบสร้างมาก่อนนะครับแล้วก็สิ่งที่ต้องปลูกอันดับแรกก็คือ Forest Mushroom เขาเอาไปทำอาหารเพิ่มพลังชีวิต 80 ได้ถือว่าดีมากๆนะครับ เมื่อเราเตรียมตัวพร้อมเสร็จแล้วนะครับเราก็สร้างไดนาไมต์มาด้วยอีก 5 ลูกนะครับเพื่อมาระเบิดถ้ำ โดย monster ที่อยู่ในถ้ำก็จะเป็นพวกแมงมุมนะครับซึ่งมันจะ drop ใยแมงมุม jade หรือว่าหยกนั่นเองครับโดยแมงมุมพวกนี้ก็จะมีอยู่หลายแบบนะครับตั้งแต่แมงมุมพิษแมงมุมพ่นใยนะครับโดยแมงมุมพ่นใยมันจะทำให้เราเดินช้าลงนะครับถ้าเราโดนเข้าไป โดยไอเทมที่เราจะเจอในถ้ำนี้ก็จะมีเห็ดเรืองแสงสีเขียวกับเห็ดเรืองแสงสีฟ้านะครับเอาไว้ไป craft slime ซึ่งเป็นส่วนผสมของพวกยาอะไรต่างๆนะครับ ถ้าเราเดินลึกเข้ามาอีกหน่อยเราก็จะเจอจุดที่เราสามารถขุดหยกเอาไป craft ของได้นะครับ ซึ่งเมื่อเราฟาร์มของจนพอใจนะครับเราก็สามารถกลับมาเรียนรู้เทคโนโลยีเพิ่มเติมได้นะครับโดยเทคโนโลยีเกี่ยวกับใยแมงมุมเราสามารถเอาใยแมงมุมมา craft เป็นกาวได้นะครับ ถัดไปก็เป็นเทคโนโลยี Mycology Level 2 นะครับเมื่อเราเรียนรู้เราก็จะสามารถ craft น้ำองุ่นแบบพิเศษ น้ำสับปะรดแบบพิเศษแล้วก็สแลมสีเขียวกับสแลมสีฟ้าโดยวัตถุดิบพวกนี้เราจะเอาไป craft ยาในอนาคตนะครับ ถัดไปก็จะเป็นโต๊ะ craft ใหม่นะครับเป็น Gardener Table เอาไว้ไปตัดแต่งพันธุกรรมของพวกพืชผักที่เรามีนะครับอย่างเช่นอันนี้นะครับเห็ดเรืองแสงสีเขียวถ้าเราดัดแปลงพันธุกรรมเราก็จะได้แบบอ้วนมา อันนี้ก็เห็ดเรืองแสงสีฟ้านะครับถ้าเราดัดแปลงพันธุกรรมเราก็จะได้แบบอ้วนมาเหมือนกัน ถัดมาก็องุ่นนะครับองุ่นสูตรพิเศษถ้าเราดัดแปลงพันธุกรรมเราก็จะได้องุ่นสีออกสีแดงแดงเข้มมานะครับ ถัดมาก็ pineapple นะครับสับปะรดถ้าเราดัดแปลงพันธุกรรมก็จะได้สับปะรดสีเข้มๆออกมาเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีอย่างอื่นอีกอย่างอ้อยสีขาวนะครับ ผักชีฝรั่งสีม่วง ไฮบริดมันฝรั่งแบบไฮบริดนะครับ แล้วก็ฝ้ายน้ำแข็งนะครับ โดยไอ้พวกนี้เราจะได้ในอนาคตนะครับ เทคโนโลยีต่อไปนะครับ ก็เป็นเทคโนโลยีเกี่ยวกับหยกนะครับ เมื่อเราอัปเกรดเราก็จะปลดล็อกพวกอาวุธอะไรต่างๆนะครับ พวกกระเป๋าใหม่สร้อยใหม่นะครับ ตามที่เราเห็นตรงนี้เลยนะครับ ถัดไปก็จะเป็นเทคโนโลยีเกี่ยวกับการสร้างขวดน้ำยานะครับ พวก potion ซึ่งมันก็จะมีน้ำยา ruby หรือทับทิมนะครับ กับน้ำยา amber หรืออัมพันนะครับ อีกอันหนึงก็จะเป็นโต๊ะสำหรับหม้อปรุงยาเอาไว้ craft ยา อันนี้ผมบอกเผื่อใครที่ยังไม่รู้นะครับสำหรับใครที่ เล่นมาจนถึงตรงนี้จะเจอปัญหาที่ว่าบางทีเราจะต้องกลับไป map ที่ map Paradise Island ซึ่งมีอากาศร้อน ทีนี้เราทำชุดใหม่ไว้แล้ว ก็ต้องมาถอดเข้าถอดออกแล้วเสียเวลาจังนี่นะครับ เราทำเซตตรงนี้ได้ เราใส่ไว้2เซตแบบนี้ เวลาเราจะไปเขตร้อนเราก็กดตรงนี้ อีกหน่อยมีเขตหนาวเราก็ตั้งไว้ที่3ก็ได้ครับ หรือจะเป็นชุดกันพิษอะไรก็ได้แล้วแต่เราอย่างนี้ก็จะสลับชุดง่ายๆ ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับ ถ้าเราสำรวจถ้ำจนทั่วนะครับ ซึ่งมันจะมีแค่ถ้ำเดียวที่จะเป็นทางไปต่อนะครับ เมื่อเราเข้าไปเนี่ยวิธีสังเกตคือเราจะเจอแมงมุมสีแปลกๆ ซึ่งถ้ำนั้นแหละเป็นถ้ำที่ถูกต้อง เมื่อเราทะลุออกมาอีกฝั่งนะครับ เราก็จะเจอกับ swamp ในส่วนที่2นะครับ ซึ่งในส่วนนี้ก็จะมี item ใหม่แค่ชิ้นเดียวนะครับ ก็คือ swamp dill นะครับ หรือผักชีฝรั่งนะครับ เมื่อเราได้ผักชีฝรั่งมานะครับ เราก็จะปลดล็อกเทคโนโลยีใหม่ก็คือ Alchemy Level 2 นะครับ ซึ่งสิ่งที่เราจะได้มาใหม่ก็คือพวกกระดาษนะครับ ไหมใหม่อะไรพวกนี้ แล้วก็เสื้อผ้านะครับ เป็นเสื้อผ้ากันพิษที่ก่อนหน้านี้เรายัง craft ไม่ได้ แต่ตอนนี้จะได้แล้วนะครับ เพราะเรียนเทคโนโลยีครบทั้ง 3 ชิ้นแล้ว ซึ่งเสื้อตัวนี้ผมแนะนำให้ craft เอาไว้นะครับ ใช้ในการสู้บอส เพราะบอสจะโจมตีด้วยพิษนะครับ ถัดไปก็จะเป็นพวกเสื้อกันหนาวที่เราต้องใส่ไปเพื่อไป map ถัดไปนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นปุ๋ยใหม่นะครับ ซึ่งเป็นปุ๋ยที่ถือว่าดีมากเลยนะครับ เพราะว่าเราจะได้ผลผลิตมากขึ้น 50% นะครับ แล้วก็จะมีเมล็ดพันธุ์อีก 3 ชนิดที่ปลดล็อกออกมานะครับ โดยตรงนี้ผมก็ได้มาสอนวิธีการ craft แล้วก็ craft แล้วจะได้อะไรให้ดูด้วยนะครับ ซึ่งเราจะต้องมาที่โต๊ะตัวนี้นะครับ Gardener Table นะครับ มันจะทำให้เราสามารถผสม ผลไม้ชนิดต่างๆหรือพืชผักชนิดต่างๆได้นะครับ โดยเห็ดเรืองแสงสีเขียวกับสีฟ้านะครับมันจะทำให้ตัวเล็กกลายเป็นตัวใหญ่นะครับเหมือนที่เคยบอกไปก่อนหน้านี้ ส่วนอันนี้จะทำให้องุ่นนะครับกลายเป็นสีเข้มนะครับ อันนี้ก็พายแอปเปิลกลายเป็นสีเข้มอันนี้ก็อ้อยสีขาวนะครับเอาไปทำกระดาษ อันนี้ก็ผักชีฝรั่งสีม่วงนะครับเอาไว้ไปทำพวกเสื้อผ้านะครับ Hybrid Potato อันนี้จะใช้ในการวิจัยเทคโนโลยีถัดไปนะครับเพื่อทำพวกการก่อสร้างเลเวล3ส่วนอันนี้เนี่ยคาดว่า เราจะต้องไป map ใหม่ก่อนนะครับถึงจะทำได้ นี่ซึ่งเราต้องมี coal crystal เราคงต้องไป map ที่4โอเค ทีนี้เมื่อเรา craft เสร็จแล้วนะครับมันก็จะมีตรงนี้นะครับแปลงธรรมดาซึ่งแปลงธรรมดาเนี่ยเราจะปลูกได้4ต้นนะครับโอเคครับโดยผมจะไล่ปลูก ตั้งแต่ผักชีฝรั่งสีม่วงนะครับ มันฝรั่งแบบไฮบริด องุ่นสีเข้ม แล้วก็อ้อยสีขาวนะครับโดย4ตัวนี้จะสามารถปลูกได้ที่แปลงผักทั่วไปนะครับ ถัดไปก็ต้องปลูกในเรือนเพาะชำนะครับจะเป็นพวกสับปะรดแล้วก็เห็ด โดยสับปะรดจะใช้น้ำเปล่าในการปลูกนะครับ ต่อไปก็เห็ดเรืองแสงสีเขียวนะครับจะเป็นอันใหญ่โดยจะใช้น้ำจากบึงมาลดนะครับแล้วก็เห็ดเรืองแสงสีฟ้า สำหรับเห็ดอันเล็กกับอันใหญ่แตกต่างกันยังไงก็คือเวลาเป็นวัตถุดิบในการผสมเป็นสแลมถ้าเป็นแบบอันใหญ่มันจะได้เยอะขึ้นนะครับ นี่นะครับสแลม ก็คือเราจะใช้เห็ดเมื่อกี้นะครับ ซึ่งสูตร1ถ้าใช้ เห็ดเล็กเราจะได้1อันแต่ถ้าเราใช้สูตร2ใช้เห็ดใหญ่ เราจะได้2อันก็คือมันจะได้เยอะขึ้นแต่ใช้เวลาปลูกเท่ากันโดยผมมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มนะครับเพราะว่าเราก็จะเปลืองวัตถุดิบในการคราฟเมล็ดอยู่ดีซึ่งเราเอาเห็ดธรรมดาไปปลูกจะง่ายกว่านะครับ ส่วนผักชีฝรั่งสีม่วงนะครับก็จะเอาไว้ทำพวกเสื้อเกราะใหม่นะครับเสื้อเกราะใหม่อย่างเช่น อันนี้ ไหม เราจะใช้อันนี้ในการทำ เพื่อทำชุดเกราะใหม่ๆอย่างอันนี้ หรือเสื้อเกราะใหม่อันนี้นะครับ มันก็จะใช้นี่ เอาไปคราฟตรงเครื่องทอผ้านะครับ ทีนี้ มันฝรั่งที่ผมบอก ถ้า hybrid potato ถ้าเอามา craft นะครับเราจะปลดล็อกเทคโนโลยีพวกนี้ ซึ่งก็จะสร้างบล็อกสร้างหลังคาซีเมนต์อะไรได้อัปเกรดกล่องเป็นเลเวล3อะไรพวกนี้นะครับกำแพงหลังคาเป็นแบบใหม่ๆนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้บางคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่าถ้าปลูกต้นที่ผสมมาแล้วเนี่ยเสร็จเราจะได้เมล็ดคืนไหมหรือเราจะต้องเอาแบบเก่าไป craft อีก ผมก็จะมาทดลองให้ดูนะครับเมื่อเก็บนะครับ นี่เราจะได้แค่ผลผลิตมาเราจะไม่ได้เมล็ด เราต้องไป craft เมล็ดใหม่ทุกครั้งนะครับ นี่ได้แต่ของมา นี่นะครับ แบบนี้ เราจะไม่ได้เมล็ดกลับคืนมาเลยนะครับ ซึ่งผมก็แนะนำให้ craft ทีละเยอะๆไปเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลามา craft หลายรอบ ถัดมาก็จะเป็นส่วนของหม้อต้มยาหรือหม้อปรุงยานะครับ ซึ่งตรงส่วนนี้เราก็จะได้ยาสำหรับ Healing Potion นะครับ ใช้สำหรับเติมพลังชีวิต Stamina Potion เอาไว้เติมค่า Stamina นะครับ Mana Potion เอาไว้เติม Mana Antidote นะครับ เอาไว้กันพิษนะครับ แล้วก็ Vitamin Drink นะครับ เอาไว้เพิ่มภูมิต้านทานพิษนะครับ โดยการ craft ยาพวกนี้มันก็จะต้องมีสูตรในการผสมด้วย ซึ่งตอนนี้ผมทำสูตรเอาไว้ทั้งหมด 3 สูตรนะครับ สามารถ Copy ไปใช้ได้นะครับ แต่ผมก็ไม่ชัวร์ว่าแต่ละคนมันจะ random สูตรให้หรือเปล่า ซึ่งถ้ามันไม่ได้ random ก็สามารถเอาสูตรผมไปใช้ได้เลยนะครับ โดยยาที่ craft ออกมาได้มันจะมีคุณภาพตั้งแต่ต่ำปานกลางแล้วก็ดีนะครับ และอีกสูตรหนึ่งที่เป็นความลับของเกมหรือเกมไม่ได้เปิดเผยให้เราเห็นก็คือ เมื่อเราผสมได้ 100% เราจะได้ยาที่ดีที่สุดออกมานะครับ สูตรผม 3 ตัวที่เป็น Excellent Quality แล้วนะครับ ดูได้ตรงนี้นะครับสำหรับยาเพิ่มพลังชีวิต Healing Potion นะครับ จะเป็น 0.48 กับ 0.70 นะครับ Mana Potion จะเป็น 0.20 กับ 0.24 นะครับ แล้วก็ Antidote นะครับ ของผมจะเป็น 0.70 กับ 0.96 ซึ่งตรงนี้ผมลองไว้ 3 ขวดก่อนนะครับ ที่เหลือผมยังไม่ได้ลอง เพราะว่าผมไม่ได้ใช้แล้วก็ไม่ชัวร์ว่าคนอื่นเนี่ยจะเป็นสูตรเดียวกันไหมหรือเกมมันจะไป random สูตรอื่นให้คนอื่นนะครับ ยังไงใครลองแล้วก็ฝากมาบอกด้วยนะครับ ว่าสูตรมันเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ถ้าสูตรเหมือนกันผมจะได้ลองยาทุกสูตรเลย แล้วก็เอามาทำเป็นไกด์สรุปให้ดูนะครับ ถัดไปนะครับ ถ้าใครอยากสร้างเสื้อเซตนี้เซตเกตฟูนะครับ อาจจะสงสัยว่ายา Antidote นะครับ ในสูตรแต่ละสูตรพวกพูพวก Excellent เนี่ยมีผลต่อชุดไหม ตรงนี้ผมทดลองแล้วนะครับ ไม่มีผลนะครับ craft ได้เลยจะเอาแบบไหนมันก็จะได้เสื้อ stat เท่ากันหมดเลย ถัดไปนะครับก็เป็นเทคโนโลยีการก่อสร้างเลเวล3นะครับ เมื่ออัปเกรดเราก็จะปลดล็อกพวกเครื่องบดเลเวล3นะครับ กล่องเลเวล3เตียงนอนนะครับ แล้วก็กล่องเก็บของอันใหญ่นะครับ พวกพื้นหิน พื้นปูนอะไรพวกนี้นะครับ และอีกอย่างก็คือปลดล็อกเทคโนโลยีใหม่ก็คือการเลี้ยงสัตว์เลเวล3นะครับ โดยจำนวนจุสัตว์มันจะได้ 5 เท่าเดิมนะครับ แต่ที่มันเพิ่มเติมก็คือมันจะเก็บทรัพยากรให้เราอัตโนมัตินะครับ แต่ว่าความจุในการเก็บของแต่ละอันจะอยู่ที่ 15 อัน ซึ่งเมื่อเราเตรียมตัวพร้อมหมดแล้วนะครับ เราก็พร้อมที่จะลุยในส่วนบึงส่วนที่2นะครับ ซึ่ง monster มันก็จะคล้ายๆแบบเดิมก็คือมีงู มนุษย์กิ้งก่า กับปะ แล้วก็แมงมุมพ่นใยนะครับ เมื่อเราเดินทางเข้ามาจนสุดนะครับ เราก็จะเจอบอสของแบบนี้นะครับ ซึ่งสิ่งแรกที่ผมแนะนำก็คือเคลียร์ monster แถวๆนี้ให้หมดก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะเข้ามารบกวนการต่อสู้ของเราได้ สำหรับบอสตัวนี้นะครับ ถ้าเรา craft ชุดป้องกันพิษมาแล้ว มันก็จะไม่ยากเท่าไหร่นะครับ โดยรูปแบบการโจมตีของมันก็จะมีอยู่ 4 แบบด้วยกันนะครับ คือท่าแรกก็คือตีธรรมดานะครับ ส่วนท่าที่ 2 ก็คือจะเรียกหมอกพิษมาเพื่อโจมตีเรา และท่าที่ 3 ก็คือทำให้เราติด stun และท่าที่ 4 ท่าสุดท้ายก็คือเรียกซอมบี้มาโจมตีเรานะครับ โดยเราควรรีบฆ่าซอมบี้ก่อนนะครับ เพราะว่าซอมบี้เนี่ยตีแรงกว่าบอสอีก เมื่อกำจัดบอสได้นะครับ ก็เหมือนเดิมเราก็ดึงหินแห่งธรรมชาติออกมาจากตัวบอส แล้วก็จะมี item drop ออกมา พร้อมกับมีผีสีเขียวออกมาจากตัวบอสนะครับ ซึ่ง item ที่เราเก็บได้นะครับ ก็จะมีชิ้นส่วนของหินแห่งธรรมชาตินะครับ ไม้คทาสำหรับทำ puzzle เพื่อชวนผีสีเขียวกลับบ้านนะครับ แล้วก็ได้หินที่เพิ่ม Max MP มา 20 แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือยาเพิ่ม skill point 3 point นะครับ เมื่อเราคุยกับผีสีเขียวนะครับ เธอก็จะบอกเราว่าเธอเป็น Dryad นะครับที่คอยดูแลป่าแห่งนี้ แต่พลังของเธอก็ได้เสื่อมถอยลงนะครับ ซึ่งวิธีที่จะทำให้พลังของเธอกลับคืนมาก็คือ เราจะต้องไปเปิดใช้งานเสาทั้ง 7 ต้นนะครับ แต่การเปิดใช้งานเนี่ยเราจะต้องเปิดเป็นลำดับ ซึ่งลำดับในการเปิดเนี่ยไม่มีรูปแบบตายตัวนะครับ แล้วก็มันจะสุ่มไม่เหมือนกันในแต่ละผู้เล่นนะครับ แต่ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันมันอาจจะมี pattern อยู่แต่ผมอาจจะไม่รู้ก็ได้นะครับ โดยวิธีที่ผมใช้ในการแก้ไขปัญหา puzzle นี้ง่ายที่สุดก็คือผมสร้างประตู teleport เอาไว้ตามจุดต่างๆนะครับ เมื่อเจอว่าไหนเป็นลำดับที่ 1ลำดับที่ 2 ผมก็จะตั้งชื่อเอาไว้ให้ดูง่ายนะครับ ว่าไหนเป็นลำดับที่เท่าไหร่ เมื่อเราเปิดใช้งานเสาทั้ง 7 ต้นเสร็จแล้วนะครับ ป่าก็จะได้รับการฟื้นฟูนะครับ ให้เรากลับไปหาผีสีเขียวนะครับ ผีสีเขียวก็จะตามเรากลับบ้าน โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างกับ part นี้ หลังจากที่เราไปสำรวจ map Swamp กันไปแล้ว และฆ่าบอสไปได้ในที่สุด ซึ่งผมก็รู้สึกว่าบอส map นี้ไม่ได้ยากเท่ากับ map ก่อนหน้านะครับ ส่วนใน part ต่อไปก็จะเป็นส่วนของ map หิมะที่มีอากาศหนาว โดยเราก็คงต้อง craft เสื้อกันหนาวไปก่อนแน่นอน แต่ที่นั่นจะมีอะไรรออยู่ก็รอรับชมกันได้ใน part หน้าสำหรับ part นี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปสำหรับ part นี้ก็มีเท่านี้ สวัสดีครับ